โมนาให้อัสลันนอนราบลงกับพื้น จากนั้นก็บอกให้เขาหลับตา เธอโปรยดอกไม้ลงบนตัวเขา โดยให้นึกภาพตามว่า ดอกไม้เปรียบเสมือนเงินรางวัลที่ร่วงหล่นจากท้องฟ้า แต่แทนที่จะเป็นดอกไม้ มันกลายเป็นขวานแทน
แม่หมอโมนาหรือมัสนาอิสมาอิน อดีตเคยเป็นนักร้องเพลงป๊อปของมาเลเซีย
ซึ่งเธอได้ฝากผลงานเพลงไว้มากมาย เธอมีความทะเยอทะยานและทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เป็นที่จดจำของผู้คน ต่อมาเธอได้แต่งงานกับ เอฟเฟนดิ อับดุลรามาน
แต่ทว่าความโด่งดังย่อมร่วงโรยไปกาลตามเวลา เธอจึงพยายามทุกหนทางเพื่อให้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง แต่มันก็ไม่ได้เกิดผล
เธอจึงผันตัวเข้าสู่วงการไสยศาสตร์อย่างเต็มตัว จนมีลูกศิษย์มากมาย และใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เหล่าลูกศิษย์ของโมนาส่วนใหญ่เป็นบุคคลชั้นสูง ที่หวังรวยและมีอำนาจในทางลัด รวมไปถึงเหยื่อฆาตกรรมของเธอมัสลานไอริส นักการเมืองไฟแรงผู้รับสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นในรัฐปะหัง ได้ติดต่อขอให้เธอช่วยเรื่องการงานของเขาด้วย
ซึ่งเธอเสนอเครื่องรางทางไสยศาสตร์ให้แก่เขา เป็นแผ่นยันที่อ้างว่ามีเส้นผมของอดีตประธานาธิบดีซูการโนของมาเลเซีย เป็นเครื่องรางที่ช่วยให้เขาแคล้วคลาดและอยู่ยง โมนาคิดค่าเครื่องราง สองจุดห้า ล้านริงกิต หรือประมาณ สิบเก้า ล้านบาทไทย มัสลานตกลงที่จะรับมัน โดยจะจ่ายเป็นเงินบางส่วน พร้อมกับโฉนดที่ดิน และหากงานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี เขาจะจ่ายเงินทั้งหมดในภายหลัง
ตามรายงานโมนาและเอฟเฟนดิวางแผนที่จะฆาตกรรมมัสลัน เพราะต้องการแก้แค้นที่ดินที่หายไป โดยการล่อลวงเข้าไปในบ้าน ด้วยข้ออ้างการทำพิธีกรรมเสริมโชคลาภ จนนำมาสู่คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ระหว่างพิธีโมนาให้มัสลันนอนราบลงกับพื้น และวางดอกไม้ลงบนตัวเขา จากนั้นก็บอกให้เขาหลับตา เธอโปรยดอกไม้ลงบนตัวเขา โดยให้นึกภาพตามว่าดอกไม้เปรียบเสมือนเงินรางวัลที่ร่วงหล่นจากท้องฟ้า แต่แทนที่จะเป็นดอกไม้ มันกลายเป็นขวานแทน และหลังจากนั้นได้นำชิ้นส่วนไปฝังในบ้านเธอ
เรื่องที่มัสลันหายตัวไปเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับก่อนหน้านี้เขาได้ถอนเงินจากธนาคารจำนวนมาก ตำรวจจึงได้ทำการสอบสวนเรื่องดังกล่าว ขณะเดียวกันโมนาและแอฟเฟนดิก็ได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือย ทั้งศัลยกรรมและช้อปปิ้งมากมาย
ต่อมาจุไรมี่ ลูกน้องคนสนิทของโมนา ถูกจับในคดียาเสพติด ทางตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นที่บ้านของเขา และได้พบหลักฐานที่เชื่อมโยงไปยังการหายตัวของมัสลัน จึงทำการสอบสวนทันที และพุ่งไปยังสองสามีภรรยา วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก ตำรวจได้ทำการค้นบ้านของโมนา และพบชิ้นส่วนของมัสลัน ถูกฝังอยู่ในหลุมลึก หก ฟุต นอกจากนี้ ตำรวจยังพบสิ่งของที่เกี่ยวกับพิธีกรรมมากมาย ทั้งรูปปั้นของเทพ เส้นผม น้ำยาต่างๆ พร้อมกับพบมีด และขวานที่ใช้ในการก่อเหตุ จึงตามจับกุมสองสามีภรรยาทันที ตลอดเวลาที่ควบคุมตัว โมนาไม่มีท่าสลดแม้แต่น้อย เธอยังคงร่าเริง แต่งหน้าทาปาก สวมชุดสีสันสดใส เดินมาพร้อมกับรอยยิ้มอันสยดสยองทุกครั้งที่ปรากฏตัวต่อสื่อ ราวกับพอใจที่ได้เป็นจุดสนใจของผู้คน
ศาลตัดสินว่าทั้งสามคนมีความผิดและต้องโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ พวกเขาพยายามยื่นอุทธรณ์เพื่อลดโทษแต่ก็ไม่เกิดผล สุดท้ายพวกเขาโดนประหารชีวิตในวันที่ สอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เรือนจำ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าผมเล่าผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ